มาจัดทรงแคมปิ้งน้อยครับตอนนี้สร้างบอกว่าเจอปัญหาแล้วว่าซั่นว่า ปัญหาหยังล่ะสร้าง ปัญหาหยัง
รถผู
มันน้ำมันเข้ากันวะ
อืม
ใช่
ตอนที่ผมไปลุยตอนนั้นลุยน้ำอยู่แถว เส้นกันทรวิชัยครับช่วงน้ำมัน แต่ว่าข้างล่างมันมีจุดที่มันผุนิดหนึ่งครับน้ำเลือดเข้าไปโอ้เสร็จ
เจน้องนิมจัดการเขาให้
สิจัดการซักพรมนะครับทีนี้ ตอนนี้กำลัง ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องการยกรถครับยกให้มันขึ้นสูงมาจังหน่อยเนื่องจากว่า คันนี้คัน standard ด้วยครับนี่ Mazda Fighter ปี 2000 ครับปี 2000 2001 ครับ
ไปด้วยลูก
ผมใส่คันนี้มา
ไปหัวไปหัว
ว่ามันหลายปีแล้ว
เอาป้า
นะครับที่นี่ว่า
แล้วก็เสียบไฟตรงนั้นเลย
คันใหม่ที่จะซื้อเนี่ยก็คือว่า จะไว้ใช้ในรถครอบครัวแต่ว่าคันนี้เนี่ย ผมสีไว้สำหรับการลุยอย่างเดียวครับเขาป่าเขาดงเขาโคกเขาดอยเดินทางไกลๆผมจะใส่คันนี้แหละครับในการเดินทาง ที่นี่ เวลาไปทีมงานเนี่ย บางที่ไป เคลื่อนว่าไปยังก็ไปกับพื้นที่ที่มันยากลำบากนะครับ ผมก็ไปมันเขาบ่ได้เนื่องจากว่ารถผมมันเป็น standard ก็เลยวันนี้
ปลั๊กไฟฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ
นะครับ มาให้น้องนุ่งครับ เที่ยงทำการช่างครับ
ปลั๊กไฟฝั่งนู้น
ฟังแต่สื่อเลยครับเที่ยงทำการช่าง
แล้วจะปลั๊กเสียบ
มาจัดส่งให้แล้วก็ เพื่อที่จะยกครับยก ทั้ง ตัว body นะครับให้สูงขึ้น ตอนนี้สูงขึ้นอยู่ประมาณ จาก ตัวของ ขอบกระทะครับ นี่ครับ จากขอบกระทะ ขึ้นมาที่ตัวถังนะครับขึ้นมาที่ โครง
ไม่ฉายแต่ว่า นัดเอาไปฉายมาด้วยนะ
ไฟฉายอยู่กับนัด
อยู่ในรถเปิดประตูเพิ่งเลย
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่น้องนะครับ
เอามาแรงมาขึ้นบอดี้นะ
อันนี้วัดจากขอบกระทะครับ จากขอบกระทะไล่ยาวขึ้นมาถึงตรงนี้ครับ
เดี๋ยวเพิ่งเลือก ไฟฉาย
มันเหมือนกับ
ไลติ้ง
นัด
ครับ
ไอตัวนั้นมันหล่นอยู่นู้นอ่ะอยู่ใต้ชั้นอะไรอ่ะ
พอดี
อะไร
ไอไฟแบตอ่ะไฟแบตเตอรี่อ่ะ
กล้องผมจับกล้องมือหนึ่งครับ
ยกแบตลงมายกแบตรถเบนซ์มา
จับกล้องมือหนึ่ง แล้วก็
เอาไฟนั้นมาฉายพี่ดีกว่า
ถ่าย YouTube มือหนึ่งครับ
เห็นกรอบมันไหมขาวๆอ่ะ
มันอาจจะว่าโฟกัสไปครับ
กรอบไฟ LED สีขาวๆอ่ะ
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งกันนะ
ตัวเสือมันอยู่ทั้งสั่นคือมือเนี่ย
มันนี่มันแตกออกมาสิ
อะไรมันหลุดอะไรกันเอามาสุบใส่กัน
เอาเลย
นี่ครับ ก็ประมาณ 30.8 นะครับ 30.8 นะครับ30 นิ้วครับ30 นิ้ว รถคันนี้เฮาเฮ็ดหยังแหน่สร้าง
ยกเพิ่มระดับความสูง ขึ้นอีก2 นิ้วครับ
อันนี้2 นิ้วมันมา
ถ้าไม่ถูกใจช่างก็ได้จัดอีกครับ
จัดยกได้ยกขึ้นได้อยู่บ่
ได้ครับ
เดิมๆนี่ไหม
ได้ครับ
รถผมเดิมๆเลยครับ
เดี๋ยวใส่ยาง แม็กในยางให้เปลี่ยนเป็นขอบ16ใส่เป็นยาง
อ๋อแนะนำใช่ไหม
ครับ
แนะนำเป็นขอบที่6ดิ
ใส่ยาง รถคันนี้ใส่ยาง33ได้ครับไม่ติดซุ้ม เพราะมันเลยมันเลยซุ้มแล้ว
คันนี้นะ โอ
ถ้ายาง
้
33 คือ
33 ก็สูงยางอีกประมาณ3 นิ้วก็สูงขึ้นเยอะครับเท่ากับ ออฟโรด4แต่งครับแต่ง 3 ยก 3นิ้ว
ยาง 33คืออะไรครับ
โอ้
ไม่ใช่ออฟโรด standard นะคันนี้จะสูงกว่า4x4 standard
ปาดตัวมันก็จะสูงครับเนี่ย
ไปออกต้น
ตอนนี้ระยะ จากที่ผม ต่ำๆนี่ครับรถผมต่ำๆนี่ตอนนี้ผมมายืนเทียบ กับรถผมสักแป๊บหนึ่งครับ
น่าได้บวกได้ลบละ
แดงแดงแดงบวกดำลบ
ระยะที่ แป๊บหนึ่งนะครับ ทำแคบหน่อยหน่อย
อันนี้ขีดบวก
ระยะที่ผมยืนเทียบกับรถเนี่ย
มัน 6,000เอฟกว่าไหนวะ
อยู่ช่วง
ออกเลยออกเอา
เกือบหน้าอกครับ เกือบหน้าอก ตัวบอดี้หลังนะครับบอดี้หน้ากำลังยกครับ ใส่เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็น่าจะสำเร็จ
ได้สดเลย
ไลฟ์สดครับวันนี้
ทำไง
ช่องไทยสารคามครับ พี่น้องที่ติดตามอยู่กับถ้าอยาก ล่องเอารถที่แบบเดิมๆนะครับเอามายกล่องเบิงนี่เอามาเห็นล่องเบิงนี่ครับ ล่องเบิงได้พี่น้องครับ อันนี้เดิมๆนะครับ แต่ว่า
ระวังเหยียบหลอดแตกนะ
สู งจะเกือบ นี่นะครับ ระยะที่ผมอยู่ นะครับกับตัวของกระบะรถครับ
เรียกมันขึ้น body
ประมาณนี้
โอ้
นะ
ยยามันขับรถไปถึงมันไม่ได้ ไปเหยียบ
เฮ็ดแต่ช่วงเที่ยงครับเพราะว่าเฮ็ดตามซื้อร้านครับ
เฮ้ย
เที่ยงทำ
ขึ้น body เลยครับ
ตรงกลางเลยเหรอ
ไม่
ยก body ขึ้นทั้งหมดครับ
เป็นภาพคุณก็ได้
ยก body ขึ้นยกยางยกยางขึ้นพร้อมนะครับ ใช้คันนี้คุ้มฮะ เพราะว่าคันนี้ ความแรงจะอยู่ที่เครื่อง 2,892 หรือว่าเครื่อง 3,000 ครับมีเทอร์โบครับ โบเป็นโบที่รถนะครับ
วอ
แต่ว่าผมใส่คันนี้ ขึ้นหน้าสะอุ้งขึ้นภูทับเบิก ภูทับเบิกนี่คือเด็กๆนะครับ ผมใส่ขึ้น จากแลนจากภูทับเบิกลงไปในหมู่บ้านชาวมงอยู่ประมาณ10-20 โล นะครับซึ่งเป็นทางที่แลนนี่พอเกียร์ 1เกียร์ 2รถเดิมๆฮะ
หาอะไรลองนะ
แต่ก็
นุ่มๆ
ทำให้เราเดินทางแบบสบายใจ ที่สำคัญนะครับรถคันนี้ เห็น สภาพแบบนี้ครับ ก็
ล่าสุดขโมยขึ้นไปแล้ว
<laughs> ไปลุยมาวางปีกายครับไปลุยอยู่ที่หน้าสวงครับหน้าสวงผู้ใดอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ไปติดตามในช่องของบ้านไร่คันที่ฟาร์มดูนะครับ ติดตามที่ช่องของ ไทสารคามก็มีครับ นาสะอุ้ง อยู่ที่ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยจะได้เห็นการเดินทางทั้งหมดนะครับว่า เฮาเดินทางไปจังใด แล้วก็ระยะทางเส้นทางเป็นแบบใดครับ การลุยหรือหัวขนาดใดครับรถมี กี่ เกียร์ ก็แล้วแต่ครับไม่สามารถวิ่งได้เกินเกียร์2ฮะ เร็วที่สุดคือเกียร์2ครับ ส่วนเกียร์1เกียร์หยังนี่
ทุกอย่าง
เป็นเกียร์ปกติครับ
มันจะไม่เตี้ยได้ไง
ตอนนี้ ช่าง พร้อมทีมงานกำลังจัดทรง body ให้ฮะ
โอ้ยมาแต่จังว่า
เห็นไหมฮะตอนนี้กำลังดูอยู่ว่าจะเสริมตรงไหนเพิ่มอะไรตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วผมจะถ่ายรูปให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ว่า ก่อนทำแล้วก็หลังทำรถเป็นแบบไหน สูงขึ้นกี่นิ้วกี่เซน นะครับ ก็เดี๋ยวติดตาม คอยชมนะครับใน คลิปของ YouTube ครับ รถคันนี้จะแปลงร่างกำลังแปลงร่างครับ วันนี้ แค่ EP 1 EP 2 EP 3 ต่อไป จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของรถคันนี้ไปอีกหลายตอนครับ ขอบคุณท่านครับที่ตามรับชม